สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครับวันนี้ก็ อยากจะพาแฟนรายการ เชิญชวนนะครับไปเที่ยวงาน Thailand Thailand Wellness and Healthcare Expo สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่ง ก็มีหลายหน่วยงานที่ร่วมจัดขึ้นนะครับ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้วันที่ สิบ อ่า วันนี้วันที่ สิบ ก่อน ก่อนที่ไปตรง ตรง ตรงใน รายละเอียดของงานนะครับ วันนี้เป็น เป็นวันขี้เกียจสากลนะครับ ครับก็ <coughs> ที่อยากจะเชิญชวนแฟนรายการไปเนี่ย เพราะว่า ผมเองก็มีอายุปีนี้ก็ ในเดือนวันที่ สิบหก กันยา สองห้า เอ่อ สิบหก กันยาเดือนหน้าเนี่ย ผมก็จะมีอายุครบ ห้าสิบสอง ปีครับ ก็เหลืออีก แปด ปีก็จะเข้าสู่ เกณฑ์ผู้สูงอายุ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นผู้สูงอายุแล้วนะครับ เอ่อ คืองานเนี้ยพี่เปียก พี่เปียกนรินทิพย์ซึ่งเป็น พี่สาวที่ผมให้ความเคารพนับถือ ก็เธอก็มีส่วนร่วมกับ การจัดงานนี้นะครับ ก็เธอก็บอกว่าเออชวนไตรไปด้วยนะ ซึ่งผมเองก็มีความสนใจในเรื่องสุขภาพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมเองก็อยากจะ หาความสุขนะครับ แล้วก็สุขภาพที่ดี ส่วนตัวผมเองก็เป็นโรคเกาต์นะครับ แล้วก็รู้ว่า เวลามันมาทีหนึ่งเนี่ย โอ้โห มันเจ็บปวดมาก แล้วก็ พออายุห้าสิบเนี่ย มันทุกอย่างมันก็มาหมดนะครับ โรคภัยไข้เจ็บ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมสนใจก็คือว่า ผมใช้ชีวิตคนเดียวนะครับ ก็มีพ่อแม่อยู่ คุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยู่ แต่ถ้า ผมอยู่คนเดียวเนี่ย ผมมีความฝันอย่างหนึ่งก็คือ อยากไปอยู่บ้านผู้สูงอายุ แล้วไปอยู่ตามโรงแรม ที่ <coughs> ที่เป็น สามดาว สี่ดาวอะไรเงี้ยนะครับ ถ้า ถ้าสามารถมีเซเว่งถึงนะครับ ก็งานนี้ก็ อยากจะเชิญชวนไปดูว่ามีอะไรกันบ้าง เอาเราไปดูกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ
Thailand Wellness and Healthcare Expo สองพันยี่สิบสี่ งานแฟร์เพื่อสุขภาพที่ครบวงจรที่สุดแห่งปี ที่รวมสุดยอดธุรกิจด้านสุขภาพเอาไว้ในงานเดียว ไม่ควรพลาดวันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ ณ หอ เก้าสิบเก้า bitec บางนา
สิบหกถึงสิบแปด นะครับ bitec บางนา ไปกัน ไปกันนะครับ นี่เข้ามาเห็นพี่เปี้ยวบอกว่ามี ชาวต่างชาติ บริษัทต่างชาติมาด้วยนะครับ อ่า เราเราค่อยๆดูเป็นคลิปไปก่อนนะ ค่อยๆดูเป็นคลิปไปก่อนนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้อีกอัน
ในโลกยุคใหม่ กับธุรกิจ wellness
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เผื่อใครจะมองหาโอกาสอะไรดีๆนะครับ
เตรียมพบกับงานแฟร์เพื่อสุขภาพที่ครบวงจรที่สุดแห่งปี
ดูไปพร้อมๆกัน
Thailand Wellness and Healthcare Expo สองพันยี่สิบสี่ การขับเคลื่อนครั้งสำคัญ ด้านสุขภาพและการแพทย์ของไทย ที่รวมสุดยอดธุรกิจด้านสุขภาพเอาไว้ในงานเดียว เพื่อตอบรับเทรนด์การใช้ชีวิต Well-being ในโลกยุคใหม่ กับธุรกิจ Wellness Healthcare Silver Care Digital Health Medical Industry
อืม
Bank and Investor พร้อมกิจกรรมสัมมนาวิชาการ
หลายอย่างหลายอย่าง
อัปเดตเทรนด์นวัตกรรม และเชื่อมโยงธุรกิจ สร้างเครือข่ายด้านสุขภาพ พบคู่ค้าในและต่างประเทศ พบหน่วยงานรัฐให้คำปรึกษาด้านต่อยอดธุรกิจ จากกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงพาณิชย์ ผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนต่อยอดธุรกิจด้านสุขภาพ หรือต้องการอัปเดตเทรนด์สุขภาพยุคใหม่ ไม่ควรพลาด กับงาน Thailand Wellness and Healthcare Expo สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ ณ หอ เก้าสิบเก้า bitec บางนา จัดโดยกิจการร่วมค้า พี เอ็ม จี ไทยพัฒนา สนับสนุนโดย
โอ้นี่หน่วยงานหลายหน่วยงานเลย ผมว่าจะไปวันที่สิบหกนะครับ เพราะว่าวันศุกร์ก็ไม่มีติดประชุมสภาอะไรนะครับ ก็ไปได้แต่ว่านี่นี่นี่เดี๋ยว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 ผมมี เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมมีเดี๋ยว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  ผมมีอันหนึ่งที่ผมอยู่ในใจอยู่แล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยว พอดีผมไม่ได้โหลดลงมาตรงนี้ เป็น เป็น เป็นของเอ เดี๋ยวนะครับ เขาเรียกเป็นของ เป็นของโรงพยาบาลในเครือ นี่นี่นี่ โรงพยาบาลในเครือ ธนบุรีธนบุรี นี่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 ผมอยากผมอยากไปดูนี่ นี่นี่ครับนี่ นี่แฟนรายการดูนี่นะครับ นี่นี่ In Wellness Being Country เนี่ย เป็นบ้านผู้สูงอายุประมาณเนี้ยนะครับ บางทีถ้าผมมีสตังค์ผมก็อยากให้พ่อแม่ไปอยู่เหมือนกันนะ One bedroom มี social lounge มีห้องออกกำลัง Exercise Pool สระว่ายน้ำ ห้องปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ ห้องพยาบาล อืมแถวปทุมธานี ครับเขาบอกว่าอันนี้นี่นี่นี่ จิน Wellness Being County นะครับให้บริการดูแลผู้สูงอายุ วัยที่ยังมีพลังต้องการพัฒนาศักยภาพด้วยกิจกรรมที่ออกแบบมาอย่างเข้าใจฟื้นฟูสุขภาพแบบองค์รวม ช่วยให้ผู้สูงอายุมีพัฒนาการทาง ด้านอารมณ์สมองความจำเป็นป้องกันภาวะเสื่อมและอัลไซเมอร์ รวมถึงการกระตุ้นและฟื้นฟูกล้ามเนื้อท่ามกลางธรรมชาติกว่า ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ นี่นี่เขาไปออกงานนี้ด้วยครับ ที่บูธ ดี เจ็ดสิบสาม นะครับ จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว คุณพ่อคุณแม่ผมนี่ก็ ท่านก็อายุ แม่เมื่อวานนี้นะครับเมื่อสองวันก่อนแม่ผมเพิ่ง อายุครบ เจ็ดสิบห้าคุณพ่อแปดสิบ แต่ว่าถ้าถามว่าสภาพแวดล้อมที่ท่านอยู่เนี่ย กับที่ที่จิน wellness เนี่ย ที่อยู่ก็ใกล้เคียงกันนะครับถึงแม้จะไม่ได้หรูหรากว่า พ่อแม่ผมอยู่คอนโด ห้องประมาณสักสามสิบตารางเมตรนะครับ แล้วก็ ที่คอนโดก็มีสระว่ายน้ำมีห้องออกกำลังมีห้อง สตรีมนะครับ ก็ถือว่าก็โอเคคล้ายๆกันคล้ายๆกัน คล้ายๆกับไม่ใช่จริงๆแต่ว่าไม่มีแพทย์พยาบาลดูแพทย์พยาบาลก็ ไปหาหมอใกล้ๆเนี่ยเพราะว่าอยู่ใกล้ ที่พักผมก็อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เท่าไหร่นะครับ มันเป็น ผมอยากให้ผู้สูงอายุไทยอ่ะมี มีคุณภาพชีวิต แบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่แต่ก็ผู้สูงอายุที่ผมเคยไปหาเสียงอยู่ ในจังหวัดพิษณุโลก ก่อนเลือกตั้งส่วนใหญ่ก็อยู่กับลูกหลานนะครับดูก็มีความสุขนะครับ ก็มีความสุขตามอัตภาพเหมือนกัน โอเคเรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าว่าแต่ละบูธเขามีอะไรกันบ้างนะ เอมีอันนี้มีอะไร มีรับฟรีน้ำยา อันนี้รถเข็นอัจฉริยะเอออันนี้ก็น่าสนนะ อันนี้ก็น่าสนนะ รถผู้สูงอายุไม่รู้คันเท่าไหร่ อันนี้เครื่องนวดนะเครื่องนวดปรึกษานักกายภาพบำบัดได้ แล้วก็มีไทยเวิร์คคลาสสปารางวัลนวดพรีเมียม อันนี้ดีอันนี้ดีแล้วก็ผู้นำสร้างสุขอันนี้ก็ พูดถึงการใช้ชีวิตเนาะแต่ละคนอันนี้ก็วันที่สิบแปด สิงหาคมอ่ะ เผื่อใครสนใจก็ไปกันนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้นี้นะครับ อันนี้เขาอะไรไปบุกตลาดแอฟริกา ตะวันออกกลางหากใครมีสินค้าสมุนไพรสปาอโรมาเครื่องหอมนะครับ อันนี้เสวนาโรคที่คนไทยต้องตระหนักรู้ ในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า อันนี้จัดจำหน่ายเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ นี่ผลิตภัณฑ์ผมร่วงสกัด ลดผมร่วงสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ แล้วก็มีเวิร์กช็อปสแกนธุรกิจสำรวจนวัตกรรม อ้าวอันนี้ผมสนใจ ผมเคยคิดนะครับว่าถ้าผมอายุหกสิบ ขึ้นไปแล้ว ผมจะไปอยู่ที่ไหนดีนะ จะไปเที่ยวที่ไหน สมมุติถ้าเรามีเงินสัก เดือนละหมื่นนะ ไม่ต้องเยอะเลยคิดคิดว่า คิดว่าเซฟวิ่งเราไม่เยอะ ถ้าไม่ถึงเดือนละหมื่นอ่ะสมมติสมมุติไม่ถึงเดือนละหมื่น มีสักเดือนละแปดพันนะครับสมมติ เราไปเช่าบ้านอยู่ต่างจังหวัด สัก บ้านละ สามพัน เดือนละ สามพัน ที่เหลือก็กินสัก ห้าพัน นะครับ ผมว่าในต่างจังหวัดน่าจะอยู่ได้นะครับ อันนี้เป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะททสำนักงานแม่ฮ่องสอนยกขบวนชวนผ่อนคลาย เนี่ยก็ จังหวัดพวกนี้ก็ไปอยู่ได้นะ ผมยังคิดว่าอย่างผมอยู่บ้านเชียงใหม่นะอยู่ในเมืองคงไม่ได้แต่ถ้าไปอยู่อำเภอรอบนอกเนี่ย กับข้าวกับปลาก็ราคาไม่แพงนะครับสิบบาทยี่สิบบาทก็หาทานได้ อันนี้เขามีอะไรเขาเอามา ชวนคือคือชวนไปเที่ยวที่แม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนก็เป็นจังหวัดน่าอยู่นะครับ แล้วก็เขา ชวนใครมาเนี่ย ภูขอนเหรอ เป็น mineral mud skincare โอ้น่าไปนะเนี่ย มีพอก พอกดิน แล้วก็นี่ไปเที่ยวที่ไหนอะสังปาย นี่ที่ปายนะครับโอ้โหน่าไปมากผม ซื้อโปรโมชั่นในงานนี้โรงแรม Imperial หรือเปล่า แม่ฮ่องสอนก็น่าอยู่นะ คือผมเป็น คนชอบที่มีจังหวัดที่มีเครื่องบิน เดินทางสะดวกเหินไตรีสอร์ท นครพนมก็เป็นจังหวัดที่ น่าสนใจนะครับ นครพนม ก็น่าอยู่นะ น่าอยู่ผมว่า บางทีบั้นปลายชีวิตของผมเนี่ย <laughs> ถ้าอยู่ถ้าอยู่ถึงนะ เนี่ยก็จะไป จังหวัดที่มีสนามบินอาจจะอยู่แม่ฮ่องสอนเดือนหนึ่ง อาจจะแล้วก็กลับมา กลับมาอาจจะถ้าถ้าคอนโดที่ยังอยู่นะ แล้วก็ไป ไปอยู่นครพนมไปอยู่จังหวัดที่มันมี ขอบแม่น้ำอ่ะ นะครับหรือไปอยู่ใต้ติดทะเลเนี่ยก็น่าอยู่ทั้งนั้นเลย นี่จินบีเวลบีอิงเคาน์ตี้ อันนี้เขาก็ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ อันนี้กลับมาอ่อนวัยและแข็งแรงด้วยสุขภาพแบบรวม โอเคเอาละเรามาดู คลิปแต่ละอันดีกว่านะครับ อันนี้ดูไปแล้วเนาะ ดูไปพร้อมๆกันครับมีประโยชน์นะงานนี้มีประโยชน์มาก อ่ะลองดูคลิปนี้ครับ เชิญชวนไปนะครับสิบแปดโน สิบหกถึงสิบแปด สิบหกถึงสิบแปดสิงหาคมก็อาทิตย์หน้า เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ลงทะเบียนไว้ด้วยนะครับเพื่อความสะดวก
เตรียมพร้อมจัดอย่างยิ่งใหญ่กับงาน Thailand Wellness and Healthcare Expo สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หอ เก้าสิบเก้า bitec บางนา จัดเต็มสินค้าและบริการ Wellness ท่องเที่ยว นวัตกรรมเพื่อสุขภาพ จับคู่ธุรกิจ คาดเงินสะพัดกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
ดูไปพร้อมๆกัน นี่น่าจะเป็นวันแถลงข่าวนะ
เตรียมพร้อมจัดอย่างยิ่งใหญ่กับงาน Thailand Wellness and Healthcare Expo สองพันยี่สิบสี่ จัดโดยบริษัทกิจการร่วมค้า พี เอ็ม จี ไทยพัฒนาจำกัด
นี่พี่เปียกพี่เปียก
ผนึกหน่วยงานพันธมิตร ทั้งภาครัฐและเอกชน จัดเวทีแสดงสินค้าและบริการเพื่อสุขภาพครบวงจร รวมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แบรนด์
แกเป็นคนรักสุขภาพมาก
พร้อมด้วยเจรจาจับคู่ธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ และเสวนาให้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ อัปเดตเทรนด์สุขภาพ และเทคโนโลยีการแพทย์สมัยใหม่ตลอดงาน คาดมีเม็ดเงินสะพัดในงานกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
การจัดงาน Thailand Wellness and Healthcare Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่กำลังจะจัดขึ้นที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุม bitec บางนาเนี่ยในวันที่
นายแพทย์สมอาจ
สิบหกถึงสิบแปดสิงหาคมในสัปดาห์หน้านะครับ
วง ผมทอง
เป็นงานที่น่าสนใจและเป็นงานที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องของ Wellness and Healthcare เนี่ยหรือว่าการดูแลสุขภาพและการรักษาพยาบาลเนี่ยมันเป็นตลาดที่มีมูลค่ามหาศาลนะครับ จากการประเมินของ Global Wellness Institute เนี่ยหรือ จี ดับเบิลยู ไอ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่สำคัญในเรื่องของการสนับสนุน Wellness and Healthcare ของทั่วโลกนะครับ ประเมินว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยฮะตลาดเนี่ยจะมีมูลค่าทั่วโลกสูงถึง เจ็ด ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะหรือเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ ล้านล้านบาทไทยทีเดียว แล้วก็ยังเป็นตลาดที่ยังจะมีการเจริญเติบโตต่อเนื่องจนถึงปี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยที่ประมาณการว่าอย่างน้อยปีละ เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศไทยเองนี่ก็ในปีนี้นะครับ Global Wellness and Institute เนี่ย จี ดับเบิลยู ไอ ประเมินว่ามูลค่าตลาดของ Wellness and Healthcare ในประเทศไทยเนี่ยในปีนี้จะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทนะครับและมีการเจริญเติบโตที่ต่อเนื่องนะครับ มันมีสาเหตุจากหลายประการนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของโครงสร้างประชากรผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นทุกแห่งนะครับ ไม่เฉพาะประเทศไทยแต่ทั่วโลกด้วย แล้วก็การที่ประชาชนตื่นตัวมากๆในการดูแลสุขภาพของเราเอง ในการจัดงาน Thailand Wellness and Healthcare Expo เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ด้วยกัน สาม เรื่องใหญ่ๆนะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่าเป็นการแสดงศักยภาพและนวัตกรรมในเรื่องของธุรกิจและการบริการทางด้านสุขภาพของประเทศไทย ว่าเรามีความก้าวหน้าถึงขนาดไหน ข้อที่สองนะครับก็เป็นการส่งเสริม ที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น ศูนย์การรักษาพยาบาลและการแพทย์ของโลกนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องที่สามก็คือว่าเราต้องการจะสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนทั่วไปนะครับว่า สุขภาพเนี่ยมันมีความสำคัญขนาดไหน และก็วิธีการดูแลสุขภาพมีที่เหมาะสมจะเป็นยังไงบ้าง นวัตกรรมที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนี่มีอะไรนะครับ ก็ขอเชิญเชิญทุกท่านนะครับ งานนี้พลาดไม่ได้นะครับ จับในสัปดาห์นี้หน้าหน้านี้เอง สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคมที่ bitec บางนานะครับ
Thailand Wellness and Healthcare Expo สองพันยี่สิบสี่
นี่พี่เปียกพี่เปียก
ซึ่งประกอบไปด้วยทั้ง
พี่เปียก
ผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ แพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว แพลตฟอร์มที่เกี่ยวกับสุขภาพ สปา ความงามนะคะ เครื่องสำอาง คลินิกสุขภาพ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ อสังหาริมทรัพย์ รวมถึงโรงแรม ฟิตเนส โรงงานเวชภัณฑ์นะคะ บรรจุภัณฑ์ สินค้าอาหารเสริม อาหารสุขภาพ รวมถึงร้านยา การจัดงานครั้งนี้เป็นเวทีของการพบปะ matching นะคะขายของด้วยขายบริการด้วยเจรจาธุรกิจด้วย
พี่เปียกนลินทิพย์วิริยะบัณฑิตกุล
หรือจะซื้อขายธุรกิจกันด้วย ก็จะยิ่งดี แล้วเราก็จะถือว่าเป็นความภูมิใจที่งานจัดได้ประสบความสำเร็จ
สำหรับการจัดงาน Thailand Wellness and Healthcare Expo สองพันยี่สิบสี่ เป็นการรวมพลังของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน มาร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพ และการแพทย์ของโลก รวมทั้งเชื่อมโยงเครือข่ายด้าน Wellness และ Healthcare อย่างยั่งยืน ภายในงานยังมีกิจกรรมเจรจาจับคู่ธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งเสวนาให้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ อัปเดตเทรนด์สุขภาพและเทคโนโลยีการแพทย์สมัยใหม่ตลอดงาน คาดว่างานนี้จะสร้างเม็ดเงินสะพัดได้ราว หนึ่งร้อย ล้านบาท สำหรับผู้ที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนเรื่องสุขภาพ สนใจอัปเดตเทรนด์สุขภาพยุคใหม่ สามารถเข้าร่วมงานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ แปด สอง Facebook Thailand Wellness and Healthcare Expo
อ่ะแฟนรายการครับก็ ถ้าใครว่างก็เรียนเชิญนะครับ การเดินทางก็สะดวกนะ นั่งรถไฟฟ้าไปลงที่ไบเทคเลย บี ที เอส สะดวกมากนะครับ ผมก็ว่าจะไปแล้วก็ บางทีก็อาจจะเป็น ไปได้โอกาสใน ธุรกิจใหม่ๆ บ้างก็ได้นะครับ ผมว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นธุรกิจ service นะครับดูแลด้านสุขภาพ แล้วก็เป็นประเทศท่องเที่ยวนะครับ บางทีท่านที่อาจจะมี เครือข่ายหรือว่าสนใจธุรกิจอยู่แล้วก็ ลองไป เยี่ยมชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ลงทะเบียนไว้ ข้างใต้นี้รวมถึง Facebook ด้วยนะครับ ถ้าไปเที่ยวกันนะครับ ไปเที่ยวไป ชมไปอัปเดตเทคโนโลยีไปอัปเดตความรู้สุขภาพกันนะครับ เพื่อให้ ชีวิตมันจะอยู่ยาวผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมคิดว่าทุกวินาทีของชีวิต จะต้องมีความสุขทั้ง สุขภาพกายแล้วก็ mental health อะ สุขภาพจิตนะครับ ขอบคุณรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ ขอบคุณพี่เปียกที่ ส่งข่าวดีๆมา แล้วก็ชวนผมไปงานนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ